คิดถึงต้นแอปเปิลเล็กเราจังเลย ดึงออกดอกพี่น้อง ตะกี้สมัยตะกี้มาเก็บกิน เอานะ โอ้ย โอ้ย ออกดอกบานเลย แดดก็ออกพี่น้อง งามงาม เราพามาถึงตรงต้นซากุระแล้วนะคะทุกคน แม่นเบิดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แม่นเบิดได้พี่น้อง บ่ได้ตัวแล้วนี่ งามคักงามว่า โอ้ย งามอีหลี พุ่นน่ะ สวยงามมากทุกคน ต้นซากุระ ปาดงามแท้พี่น้อง ต้นดอก ซากุระ โอ้ย สวยสวยสวย สวยงาม ไปเดินไป เดินไปทุกคน เดินไป งามอีหลีพี่น้อง งามงามงาม โอ้ยบ่เมื่อยดอกแนวนี่ พูดอ่ะ พูดอ่ะ แม่นเบิดแนมบ่เห็นทางนี่มืด โอ้ยพูดอ่ะงามอีหลี เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องพามาเบิ่งอันนี้ นี่ เขาบอกว่าต้นอันนี้กินได้นะคะ นี่ พี่น้องนี่ ต้นอันนี้กินได้นะคะ นี่เห็นบ่ใบมันนี่ เขาว่ากินได้พี่น้องนี่นี่ใบจังสินี่ ต้นจังสิ เขาบอกว่ากินได้ เนี่ย เนี่ย มันกินได้พี่น้องเขาว่าน่ะ โน่เขาเอาไปกินจังใดก็เฮ้อ เขาว่าเขากินได้ว่าสั่น ต้นดอกอันเนี้ยกินได้นะคะ เห็นเมียฝรั่งเพิ่นพากันกินพี่น้องนี่ เห็นบ่ พูดอ่ะ นี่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 ต้นจังสินี่อ่อนๆเลยใบมันนี่ปุ้ย นี่ เขาว่ากินได้พี่น้อง กินได้อีหลีติดอกไม้งามปานนี้ว้าว ตอนนี้เรากำลังจะไปช้อปปิ้งกันนะคะทุกคน เอาของขึ้นรถก่อน นี่ วางเข้าไป เราก็ไปฮับแม่ย่าทุกคน ตอนนี้กำลังขับรถไปฮับแม่ย่าจ้า แล้วรอเบิ่งแม่ย่าจ้าพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดแม่ย่าแล้วทุกคนนี่เด้มารอเราตรงนี้แล้วนะคะ ขึ้นรถโลดแม่ย่า ทุกคนตอนนี้เราก็มาเดินช้อปปิ้งแล้วนะคะ เบิ่งนางจีสิซื้ออีหยัง นี่จะเอาอันนี้พี่น้อง จะเอาลูกชิดอันนี้นะคะ จะเอานี่ เอานี่ไปกินกับซีเรียลอะ Eat that one with cereal. Shopping eat with cereal, darling. มาช้อปปิ้งนะคะแม่ย่าก็ช้อปปิ้งฝั่งหนึ่งแยกกันช้อปปิ้งจ้าพี่น้อง ตอนนี้ข่อยกับแม่ย่าก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วพี่น้องก็กำลังสิขึ้นรถกลับบ้านเนาะจ้า คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้องจ้า นี่ เห็นบ่ ว้ายไปแล้วพี่น้องข้ามทางกันเด้อพี่น้องเด้อ